มาเรื่องใหญ่แล้วครับทุกคน วันนี้เราไม่ได้จะมานั่งถกแค่เรื่องบอลแพ้บอลชนะ ไม่ได้มาพูดแค่ว่าทีมไหนยิงกี่ลูก หรือใครเป็นดาวซัลโว เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับฟุตบอลกัมพูชา มันไม่ใช่เกมในสนาม แต่มันคือเกมการเมือง เกมทุน เกมผลประโยชน์ ที่โยงไปถึงเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ การพนัน คาสิโน และอำนาจรัฐ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ลูกบอลกลมๆที่เราคุ้นเคย วันนี้มันถูกใช้เป็นเหมือนเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่ง ของกลุ่มทุนใหญ่ที่มีข้อครหามากมาย คำถามคือ ฟุตบอลกัมพูชาที่ดูหรูหรารุ่งเรืองภายนอก มันโตบนพื้นฐานที่มั่นคงจริง ๆ หรือมันโตอยู่บนทรายดูดของทุนสีเทากันแน่ ภาพรวม CPL โตไวแต่ไม่ยั่งยืน Cambodian Premier League กลายเป็นลีกที่มาแรงในภูมิภาคอาเซียนในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ทีมกัมพูชาเริ่มมีผลงานบนเวทีเอเชีย นักเตะค่าตัวสูงขึ้น สนามทันสมัยขึ้น เหมือนก้าวเข้าสู่ความเป็นโปรลีก แต่พอขุดลึก ลีกนี้ไม่ได้โตจากฐานแฟนบอลจริง ๆ ไม่ได้โตเพราะสปอนเซอร์ใหญ่เข้ามาแบบในไทยหรือมาเลเซีย รายได้จากตั๋วเข้าชมยังเล็กน้อย สิทธิถ่ายทอดสดก็ไม่ได้แพงอะไร แต่กลับมีเงินหมุนเวียนในระดับหลายสิบล้านเหรียญต่อปี เงินมาจากไหน คำตอบคือทุนใหญ่เพียงไม่กี่กลุ่ม ที่ถูกกล่าวหาว่าโยงกับธุรกิจไม่โปร่งใส
สอง. พระขรรค์ราช สวายเรียง สโมสรของอำนาจรัฐ นี่คือทีมดังสุดของกัมพูชา ก่อตั้งโดยนายพลเซา สุขา ซึ่งเป็นทั้งประธานสหพันธ์ฟุตบอลกัมพูชา หรือ เอฟ เอฟ ซี และผู้บัญชาการตำรวจทหารแห่งชาติ ปัญหาคือเขาเป็นทั้งผู้กำกับลีกและเจ้าของทีมในลีกเองด้วย Conflict of Interest ชัดเจน ยังไม่พอ มีรายงานว่าดี วิเชีย ลูกเขยอดีตนายกฮุนเซน เข้ามาเกี่ยวข้องกับสโมสร ทั้งยังถูกกล่าวหาว่ามีบทบาทในการคุ้มครองเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ ถามจริงครับ แบบนี้ฟุตบอลมันยังแฟร์อยู่มะ หรือมันเป็นแค่สนามต่อขยายของชนชั้นนำทางการเมืองทหาร
สาม. วิสาขา เอฟ ซี Prince Holding Group อีกทีมดังคือวิสาขา เอฟ ซี ยุภายใต้ Prince Group ของเฉินจื้อ นักธุรกิจเชื้อสายจีนที่ได้รับสัญชาติกัมพูชา บนกระดาษ Prince Group ดูหรูหรา เป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ การเงินธนาคาร จัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ และพูดเรื่อง อี เอส จี สิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาลตลอดเวลา แต่เบื้องหลังมีรายงานจาก Radio Free Asia อาร์ เอฟ เอ ชี้ว่า โยงกับศูนย์อาชญากรรมไซเบอร์ในเมืองพระสีหนุ ที่ใช้แรงงานบังคับและมีการทรมาน ศาลจีนบางแห่งเคยระบุ Prince Group ว่าเป็นเครือข่ายการพนันออนไลน์ข้ามชาติ แม้บริษัทจะปฏิเสธ แต่การลงทุนอย่างหนักในฟุตบอล การกุศล ภาพลักษณ์ มันก็ดูเหมือนสูตร Sportswashing ชัดๆ ใช้วอนปกปิดเงาดำที่อยู่ข้างหลัง
สี่ นากาเวิลด์ เอฟ ซี อาณาจักรคาสิโน เจ้าของคือ NagaCorp Limited บริษัทคาสิโนที่ได้สัมปทานผูกขาดในพนมเปญยาวถึงปี สองพันสี่สิบห้า จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกง ผู้ก่อตั้ง เฉินลิบเกียง ถูกพาดพิงในเอกสาร Pandora Papers เรื่องใช้ Offshore Company ใน Cayman Islands NagaCorp เคยมีปัญหาการสลายการชุมนุมแรงงาน ใช้ความรุนแรงกับสหภาพ ธุรกิจคาสิโนที่ทั้งเสี่ยง ทั้งโยง offshore มาถือทีมบอลได้สบายๆ ระบบตรวจสอบ เอฟ เอฟ ซี หายไปไหน ถามตรงๆ ฟุตบอลนี่กำลังกลายเป็นช่องทางฟอกเงิน ดีๆ นี่เองใช่ไหม ห้า พนมเปญ คราวน์ การพนันคือสปอนเซอร์ ทีมดังอีกรายที่มี พี เป และ แปดห้าห้า เบส เว็บพนันออนไลน์เป็นสปอนเซอร์หลัก ฟุตบอลกับการพนันอาจอยู่ใกล้กันเสมอ แต่การที่สปอนเซอร์หลักมาจากธุรกิจพนันเต็มตัว เท่ากับยิ่งตอกย้ำว่าโครงสร้าง CPL แทบจะแยกไม่ออกจากทุนสีเทา หก ภาพรวม ฟุตบอล คือ เครือข่ายทุน เมื่อเอามาต่อกัน ทีมคือทุนสีเทา ทุนสีเทาคืออำนาจรัฐ อำนาจรัฐใช้กีฬาเป็นเกราะกำบัง นี่ไม่ใช่ฟุตบอลของประชาชน แต่คือฟุตบอลของทุนสีเทา ที่ใช้สนามกีฬาเป็นเวทีสร้างภาพให้กับทุนสีเทา
หลายคนอาจเถียงว่า ก็ช่างมันสิ บอลมันก็โต นักเตะได้เงินเยอะขึ้น คนดูก็สนุก ผิดตรงไหน ผิดตรงที่นี่คือการสร้างคฤหาสน์หรูบนกองทรายครับ ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลกัมพูชาถูกกดดันจากต่างชาติ หรือมีการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ ทุนสีเทาเงินที่หล่อเลี้ยงฟุตบอลก็จะหายวับเหมือนสายลม ลองนึกภาพ ทีมใหญ่ที่วันนี้จ่ายเงินเดือนเป็นหมื่นเหรียญต่อนักเตะ แต่ถ้าเงินสีเทาถูกปิดสวิตช์พรุ่งนี้ สโมสรพังทันที ลีกก็ล่มทั้งระบบ ฟุตบอลกัมพูชาวันนี้ ภายนอกดูรุ่งเรือง สนามใหญ่ สปอนเซอร์หรู ผลงานในเอเชียดีขึ้น แต่ภายในคือระบบที่ผูกติดกับทุนสีเทา Sportswashing ใช้บอลกลบข้อกล่าวหา Conflict of Interest ผู้นำ เอฟ เอฟ ซี ถือทีมเอง ช่องว่างธรรมาภิบาลไม่มี Fit and Proper Test สุดท้ายฟุตบอลที่ควรเป็นของประชาชน กลายเป็นเครื่องมือของอำนาจและทุน
คุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของฟุตบอลกัมพูชา จากเกมลูกหนังธรรมดาธรรมดา กลายเป็นเกมทุน เกมอำนาจ ที่ซ่อนเงามืดเอาไว้เบื้องหลัง สิ่งที่เราเห็นอาจเป็นสนามหญ้าสีเขียว นักเตะวิ่งยิงประตู ผู้ชมเฮลั่น แต่สิ่งที่เราไม่เห็นคือเครือข่ายธุรกิจสีเทา คาสิโน อาชญากรรมไซเบอร์ และการเมืองที่หล่อเลี้ยงวงการอยู่ คำถามสำคัญก็คือ ลีกที่โตไวขนาดนี้ แต่โตด้วยทุนสีเทา มันจะยั่งยืนได้จริงหรือไม่ หรือว่าสุดท้ายมันจะกลายเป็นแค่ภาพลวงตาที่พังทลายเมื่อแสงไฟดับลง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าทุนสีเทาคือพลังบวกที่ช่วยผลักดันฟุตบอลกัมพูชา หรือคือระเบิดเวลาที่พร้อมทำลายทั้งระบบ ฝากคอมเมนต์มาคุยกันครับ ถ้าชอบแนววิเคราะห์แบบนี้ ฝากช่องสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้า กับเรื่องใหญ่ที่ผมจะมาขุดให้ฟังอีกครั้ง สวัสดีครับ